All New MG5 รุ่นรองท็อป คุ้มสุดๆ ออปชั่นจัดเต็ม สวยครบ ตอบโจทย์ลูกค้าค่ะ แค่รุ่นรองท็อปยังสวยขนาดนี้ สวัสดีค่ะ น้องนนนี่ MG ช.เอราวัณด้านข้างเป็น All New MG5 รุ่น D รองท็อปความคุ้มค่ามาในราคา 599,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ และออปชั่นจัดเต็มมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวน้องนี่พาไปดูกันค่ะ เริ่มจากด้านหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมโลโก้ MG แบบ 3D ไฟหน้า Full LED พร้อม Daytime Running Light และยังมาพร้อมระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติให้ด้วยค่ะ ล้ออลลอยขอบ 16 สีดำเงามาจากโรงงาน พร้อมซีรีส์ยาง 205/55 R16 กับยางแม็กซีนั่นเองค่ะ รถรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับกุญแจ smart key ภายในเดี๋ยวน้องนี้ให้ชมความหล่อกันเลยเป็นเบาะหนังสีดำคลิปแดงนั่นเองค่ะ และยังมีหน้าจอขนาด 10 นิ้ว คอนโซลกลางดีไซน์ด้วยแบบ piano key ช่องแอร์ดีไซน์แบบ diamond สี piano black นั่นเองค่ะ คอนโซลเกียร์เป็นเกียร์ CVT 8 สปีด มาพร้อมระบบเบรกมือไฟฟ้าและออโต้โฮค่ะ พวงมาลัย multifunction ค่ะ พร้อมระบบ push start นั่นเองสำหรับรถรุ่นนี้พื้นที่ห้องโดยสารหลังคือกว้างมากๆค่ะ และยังเพิ่มความสะดวกสบายด้วยแอร์แถว 2 และช่องชาร์จ USB นั่นเองค่ะสำหรับดีไซน์รถเป็นแบบ Sporty Coupe นั่นเอง โค้งรับเข้ากับไฟท้ายแบบ LED กรงเล็บเสือดาวนั่นเองค่ะ MG5 รุ่น D คันนี้ยังมาพร้อมระบบความปลอดภัย ด้วยกล้องถอยและเซ็นเซอร์ถอยทั้งหมด 3 จุดนั่นเองค่ะ พร้อม diffuser ห้องพื้นที่เก็บสัมภาระท้ายสำหรับ MG5 นั้นกว้างมากๆเลยค่ะคุ้มสุดๆ สวยครบจบทุกออปชันกับ All New MG5 รุ่น D รองท็อป คุ้มด้วยราคา 599,000 บาท ออปชันจัดเต็มขนาดนี้ ตอบโจทย์ลูกค้าอย่างแน่นอน ด้วยโปรโมชั่นที่นอนนี่จะนำเสนอค่ะ โปรโมชั่นแรกออกรถเริ่มต้น 29,950 บาท ผ่อนเพียง 8,000 นิดๆ เท่านั้นเอง โปรโมชั่นที่ 2 ดอกเบี้ยพิเศษ 1.70 หรือดาวเริ่มต้น 25 ผ่อนเพียง 6,000 นิดๆ MG5 รุ่น D สีบรอนซ์คันนี้นอนนี่บอกได้เลยว่าเป็นสีที่หายากมากๆ และเป็นสีที่สวยเข้ากับล้ออลลอยที่เป็นแม็กสีดำมากๆเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา MG5 รุ่น D รองท็อป สามารถแอดไลน์หาน้องนี้ได้ 24 ชั่วโมงนะคะ อยากสอบถามโปรโมชั่นแบบไหนเพิ่มเติม คลิกลิงก์แอดไลน์หรือโทรหาน้องนี้ได้ 24 ชั่วโมงค่ะสำหรับสถานการณ์โควิดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เป็นกังวลนะคะ ไม่อยากออกจากบ้านน้องนนนี่ก็สามารถทำเรื่องจองออนไลน์ และยังมีบริการเซ็นสัญญาถึงที่ค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลน้องนนนี่มีบริการส่งรถถึงที่นะคะ All New MG5 Beyond วันรับรถคือวันพิเศษของคุณลูกค้า สวัสดีค่ะ